น้อน <laughs> คือมันหมั่นเคี้ยว น้อน
อะไร
สวัสดีครับ ZIYEN จากบ้าน DazzRecords ครับ
More touching you be mine when you texting on my DM DM.
คำทรงจำของผมคือคำว่า น้อน ครับ เพราะว่าเป็นคำที่ใช้เรียกหลานครับ แล้วก็เวลาเห็นอะไรน่ารักน่ารักจะพูดน้อน <laughs> แบบว่ามันจะตรงข้ามกับอารมณ์ของคำนิดนึง มันจะไม่ใช่แบบนอน มันจะแบบน้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาอะไรน่ารักก็จะแบบน้อน น้อน น้อน ใช่ ก็จะแบบเป็นคำที่พูดติดปากเลยครับ มันคือมันหมั่นเคี้ยวอ่ะ เขาก็จะมองผมเนี่ย แบบอะไรอ่ะ แล้วผมก็เดินเข้าไปบีบแก้มเขาแล้วน้อน
อะไร
ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลล่าสุดนะครับของ ZIYEN ครับเพิ่งออกมาประมาณ 1 เดือนครับกับเพลง DM ครับผม